อยู่ หลังละพัน
แพงไหม เริ่มจะหมดหมอกแล้ว
โอเค
เริ่มจะหมดหมอกแล้ว
หมดแต่มันก็สวย จางๆ เป็นก้อนๆ เนี่ย ตรงเนี้ยสวย นี่ โอ้โห โอ้โห หมอกตอน 11 โมงแล้วมั้งเนี่ย ยังไม่ลดละเลิก โอ้โห นี่ไง น้ำเพียงดินแล้วพ่อ
อืม
พอถึงน้ำเพียงดินก็จะเริ่มหายแล้วใช่ไหม เพราะมันต่ำแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
มันก็น้อยลง โอ้วัวภูเขา บีซ้ายมือวัวภูเขา
เฮ้ย วัวเขา
แถวนี้มองขึ้นไปข้างบนก็ไม่เห็นแล้ว เราไปอยู่บนนู้น
เราอยู่ข้างบนนะ
โอ้โห นี่ตรงนี้สวยมากเลยเนี่ย ถ่ายวิดีโอแบบคือสวยมากอะข้างบนเป็นหมอกแล้วก็
โยฮาคาเฟ่ เฮ้ยโยฮาคาเฟ่สวย
ภูเขา แล้วก็เป็นแบบ นี่คือสุดยอด วิวภูทับเบิก โอ้ตาย มากี่ครั้งก็ยังแบบว่าไม่เบื่อนะเนี่ย เนาะ รอบที่10แล้ว ขนาดอยู่เพชรบูรณ์เองนะเนี่ย ยังแบบว่าอยู่เพชรบูรณ์แต่ก็ไม่ได้อยู่ภูทับเบิกนะ มันช่างมีเสน่ห์และมนต์ขลังจริงๆ คุณหลุยว่า มันมีเสน่ห์และมนต์ขลังมาก กับการที่ได้มาเที่ยวภูทับเบิกในครั้งนี้ ทุกคนมองดู ยอดวิวภูเขา ช่างมีแต่หมอกหนา อากาศช่างสดชื่นเหลือเกิน อยู่ด้านล่าง เราช่างไม่มี โอกาสได้สัมผัส กับหมอกและความเย็นแบบนี้เลย ตอนนี้เรากำลังลงจากภูทับเบิก มาถึงหมู่บ้าน หมู่บ้านอะไรนะ น้ำเพียงดิน ภูทับเบิกมีความสูง จากระดับน้ำทะเล 1,700 โอ้โห อาหยง
กาแฟอาหยอง
น้ำชาเหรอ
กาแฟ
กาแฟอาหยง อู้วิวดีนะนะพ่อ
เฮ้ย
โอ้โห ทุกคน มีเงินก็ซื้อไม่ได้ คุณหลุยว่านะ วิวนี้เราต้องมาสัมผัสเอง ใช้เกียร์ต่ำ เกียร์ต่ำ ท่านต้องเกียร์ต่ำ โอ้โห
ช่วงนี้ 7 โมง
โอ้พระเจ้า ความสวยงามของหมอก คุณหลุยฟินมากกับ หมอกของภูทับเบิก ภูทับเบิกนี้วิวมายิ่งกว่าเขาค้อ
อย่างกับไม่เคยมา
แต่ก็ เคยมา
แม่เอาน้ำมาดิ
คุณหลุยยอมรับว่ามาบ่อยแล้ว ไม่ต่ำกว่าครั้งที่10 แต่ ความมีมนต์ขลังและเสน่ห์มันดึงดูดให้คุณหลุยต้องกลับมาทุกครั้งเลย
มันไม่ได้ดึงดูดแม่แต่แม่อยากมาเที่ยว
อืม
คือดึงดูด
มันไม่ได้ดึงดูดแม่อยากมาเที่ยวเอง
แรงใจ ว่างั้น โอ้โห พระเจ้า หมอกตอน 11 โมง
ขนาดลงมาต่ำแล้วนะ
นี่คือหมอกตอน 11 โมงนะคะทุกคน
ขนาดลงมาต่ำแล้วนะ
โอ้โห โอ้โอ้พระเจ้า ขาลงนี่มันจะฟินกว่าขาขึ้น เพราะขาขึ้นเรานั้น
เกร็ง
เกรงเหลือเกินในการขับรถ แต่ขาลง
ร้านนั้นน่าสวย
เราใช้เกียร์ต่ำแล้วก็ปล่อยโอ้พระเจ้านั่นอะไร
ไร่ฟาร์มและภูทับเบิก แวะไหมป๊าป๊า
มีที่ให้เช็คอินและถ่ายรูปตามลายทางทุกคนไม่ต้องห่วง
เก็บ
ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือครีเอเตอร์ทุกท่าน
แม่ หรือขี้เป็นคอน
มีสิ่งที่ให้ทำคอนเทนต์และวิวสวยๆต่างๆมากมาย โอ้โห มุมนี้คือสุดยอด โอ้ยไม่เบื่อ
การขับรถก็ต้องใจนิดนึง
การขับรถนั้นต้องอาศัยใจ และ แรงของรถพอสมควร
โอ้
ถามว่าเครื่อง 1,200 ขึ้นมาได้ไหม ขึ้นมาได้ค่ะทุกคน แต่ใจต้องนิ่ง น้ำหนักรถต้องไม่เยอะ แนะนำว่า 1,500 ขึ้นไปน่าจะเหมาะกว่า ในการที่จะขึ้นมาภูทับเบิก และใจต้องนิ่ง เพราะมันมีโค้งหลายโค้ง
ถ้าใจไม่นิ่งอาจจะตายได้เลย
คุณหลุยก็ตอบไม่ได้ว่ามีกี่โค้ง ไม่น่าจะต่ำเป็นพันโค้งนู่นละมั้ง โอ้โห วิสัยทัศน์พันธกิจ สุดยอด เราไม่สามารถเก็บความประทับใจไปฝากทุกคนได้ แต่เราสามารถเก็บ ภาพแห่งความทรงจำไปฝากทุกคนได้ เพื่อให้ทุกคนได้มาท่องเที่ยว
ตรงนี้ก็บิดขึ้นแบบสุดยอดอะ
ใช่
เนี่ย
ที่นี่เพชรบูรณ์ ภูทับเบิกอยู่ในอำเภอหล่มเก่าของจังหวัดเพชรบูรณ์ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ออกมาจากกรุงเทพเดินทางประมาณ 3 4 5 น่าจะประมาณ 4-5 ชั่วโมง ถึงภูทับเบิก ส่วนเรื่องอาหารการกินไม่ต้องห่วง เราแทบจะไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะคะ มีสถานที่ให้เช็คอิน มีกับข้าวให้ ถึงเป็นที่พักหรือรีสอร์ทก็มีอาหารเช้า มีหมูกระทะให้ฟินได้ เดินทางมาแค่ตัวกับหัวใจและใช้รถมา แค่นั้นเองทุกคนก็จะได้มาสัมผัสวิวสวยสุดสวยแห่งนี้ วิวหลักล้าน คือเรามีเงินเป็นร้อยล้าน เรานั่งอยู่ที่บ้านเราก็ไม่ได้สัมผัสวิวแบบนี้นะคะ คุณหลุยแนะนำว่าชีวิตหนึ่งให้มาเที่ยวภูทับเบิกสักครั้ง ทุกคนจะได้อิ่มเอมกับบรรยากาศแบบนี้ โอ้โห โค้งเลข8นะเนี่ย
โค้งนี้แหละที่ขึ้นครั้งแรกแล้วมันขึ้นไม่ไหว
โอ้ย
แต่ตอนนั้นถนนมันไม่ดี
อันนี้
โค้งเลข8
แต่ตอนนี้คือเขาทำดีแล้ว
ทุกคน
โค้งเลข8
ดูโค้งนี้นะคะ โค้งนี้คือสุดยอดแห่งโค้ง
ชันและก็
เนี่ย ทั้งชันแล้วก็แบบ โอ้พระเจ้า ดูนะคะ โอ้โห โอ
โอ้
้
นี่แหละเคยมาตะรุดตูดตูดอยู่แถวนี้
ลูกหงายเลยอะ
โอ้โห ถ้ามองเป็นภาพกว้างเห็นจะเห็นว่า
ว้าย
ทุกคนดูโค้ง ดูโค้ง ดูโค้ง
มันคือโค้งเลข8 ค่ะ
นู่นไง
นี่แหละที่มันความยากอยู่ตรงนี้
มันคือโค้งบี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  ถ่ายรูปเร็วๆมันก็มีช่างโฟโต้มาถ่ายรูปให้เราได้เก็บภาพ บีบีเร็วๆ
เราไม่ได้ยกกล้อง
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โฟโต้
ถ่ายไปแล้วรูปหนึ่งเมื่อวาน
นู่นน่ะ ดูคุณหน่อยตรงเนี้ยคือสุดยอดแล้วดู
และที่ฟินกว่านั้นนะคะทุกคน มันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ ช่างกล้องมืออาชีพ
บางคนก็หล่อบางคนก็
ที่ขายภาพทางออนไลน์นะคะ เขาจะมาอยู่ตามโค้งต่างๆตามถนนไม่ว่าขาขึ้นหรือขาลง เขาก็จะถ่ายภาพเราแล้วเราก็ไปซื้อภาพใน
ที่จริงอ่ะ
Facebook เขาก็จะเขียนบอกว่าเป็นเพจอะไรในเพจ Facebook ดีมากเลยนะคะ ขณะฮะ
ที่จะถ่ายอ่ะไม่ได้อยากถ่ายนะแต่ตากล้องหล่อ
<laughs>
อะไรนะคะ
ที่อยากถ่ายอ่ะที่ถ่ายอ่ะแม่แต่กล้องอ่ะรอ
ตากล้องรอ ก็เลยต้องถ่าย
อืม
เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับตากล้อง
คนขึ้นก็ขึ้น
สาวน้อยบีบี
คนขึ้นก็ขึ้นคนลงก็ลง
ก็ว่ากันไป
จุดนี้ละพีคสุดแล้ว
อืม
บีบี
อืม
เที่ยวภูทับเบิกครั้งนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ
เป็นไงโอเค
อือฮึ
ภูทับเบิกสวยไหมคะ
ดูเอาเอง
เราจะลงแล้ว
สวยมาก
เกือบจะหมดละ
โอเค
ตรงนี้เป็นจุดยากที่สุดถ้าผ่านตรงนี้ได้ก็โอเค
เราแทบจะลงจากภูทับเบิกได้
กับจุดที่เขาเรียกอะไร ทางขึ้นรีสอร์ทแต่ละที่
ทางขึ้นรีสอร์ทแต่ละที่คือแบบว่ามีความชัน
ว้าแม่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 
มีความชัน
แม่แม่ช่วยด้วยแม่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 ช่วยกันช่วยกัน
มาก ต้องใจอ่ะเอาว่า
แม่ ช่วยด้วย
อะไร
ช่วยกันช่วยกัน
เอาว่าเที่ยวทับเบิกคือต้องใจอ่ะ
โอ้
ใจมากับรถโอเค โอเคเลยค่ะ เป็นการเที่ยวที่เขาเรียกว่า เที่ยวธรรมชาติ ที่แบบ ธรรมชาติจริงๆ แต่ก่อนเนี่ยถ้าเบิกจะเป็นธรรมชาติกว่านี้จะมีไร่กระหล่ำแล้วกันไม่มีบ้านพักจะไม่มีรีสอร์ท เราจะต้องไปกางเต็นท์ แล้วก็น้ำอุ่นอะไรก็ไม่มีเมื่อ18ปีที่แล้ว ที่เขาค้นพบภูทับเบิก เปิดภูทับเบิกเป็นแหล่งท่องเที่ยวครั้งแรกมาเที่ยวกันแบบว่า สุดฟินน้ำโคตรหนาว18องศา15องศาเราก็ต้องอาบน้ำเย็นตอนนั้น แล้วก็กางเต็นท์ ช่วงที่มีโอเวอร์โค้ทปีแรกแหละ8องศาอันนั้นยิ่งฟินไปใหญ่แบบโคตรหนาวอ่ะ จะต้องนอนเต็นท์
เกมนะ
ตอนนี้เราลงภูทับเบิกน่าจะ ลงมาตีนเขาแล้วนะพ่อนะ ใช่ไหมเนี่ย
เกือบแล้ว
เกือบตีนเขาแล้ว
เสียงอะไรร้องวะ
ขับรถสบายแล้ว
ตอนนี้ก็คือจะไม่ได้มีความยากในการขับรถแล้วแต่เขาบอกว่าให้ใช้เกียร์ต่ำ
ต่ำมากๆ
ทางลาดชัน
ใช้เกียร์สามไม่ได้เลย เกียร์สี่ก็ห้ามอย่างยิ่ง
แดดออกแล้ว ตอนนี้หมอกหายแล้ว โอเค นี่อีกอย่างหนึ่งที่เป็นมนต์เสน่ห์มากก็คือรถใหญ่รถบิ๊กไบค์หรือรถอะไรที่เป็นมอไซค์เอาขึ้นมานี่ก็เป็นการเที่ยวเชิงวิบากอีกอย่างหนึ่ง ที่แบบสนุก และน่าทึ่งมาก อู้ ตรงนี้คือสวยมาก อู้
เขาเรียกว่าเขาน้ำก้อ
โอ้โห เขาอะไรนะ
เขาน้ำก้อ
เขาน้ำก้อ โอ้โห วิวนี้คืออะไร คือดีมาก ไม่ต้องไปสวิตเซอร์แลนด์ นี่คือเราอยู่ที่ภูทับเบิก โอ้โห โอ้ โอ้ พระเจ้า อื้อหือ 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 อื้อหือ